five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที Conflict Resolution Masterclass for Team Performance หลักสูตรจาก Mission Academy ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องคนโดยเฉพาะ เปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นโอกาส พัฒนาอย่างก้าวกระโดด หากใครสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่เว็บไซต์ของ Mission to the Moon ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาบทความจากคุณ Elena Lomas นะฮะ eleven things I do differently if I restart my fitness journey คือเขาเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องกลับไปออกกำลังกายใหม่เนี่ยนะฮะเริ่มต้นใหม่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาจะทำ ไม่เหมือนเดิม ข้อที่หนึ่งเขาจะไม่ฟังคนเพียงเพราะว่าคนนั้นหุ่นดีนะครับ เพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างมาก ชีวิตก็แตกต่าง condition ก็แตกต่างนะครับ การที่เราเอาวิธีการของคนคนหนึ่งซึ่งเขาหุ่นดีมากๆอยู่แล้วเนี่ยนะฮะแล้วเราบอกว่าฉันต้องทำตามนี้เนี่ยบางทีเนี่ยมันพัง เพราะว่า condition ชีวิตคุณไม่เหมือนกัน condition ร่างกายไม่เหมือนกันนะครับ สอง ถ่ายรูป progress ได้ แต่อย่าถ่ายบ่อยเกินไป นะครับ เดือนละครั้งก็พอแล้ว เพราะว่าการถ่ายบ่อยเกินไปเนี่ยนะครับนอกจากว่ามันจะ มันอาจจะกดดันคุณมากเกินไป การการถ่ายรูปร่างกายของเราที่เปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายบ่อยเกินไป มันจะกลายเป็นความกดดัน เพราะว่าบางทีร่างกายของคนเราโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยเวลามีรอบเดือนบางทีมันขึ้นลงอ้วนขึ้นอะไรนิดหน่อยมันจะทำให้เสียกำลังใจไปโดยใช่เหตุ สาม คนชอบคิดว่าการออกกำลังกายสำคัญที่สุดเวลาอยู่ที่ยิม แต่เขาบอกว่าไม่เลย สิ่งที่จะทำให้คนเนี่ยแข็งแรงร่างกายดี ผอมต่างๆนานาไม่ใช่ตอนที่อยู่ที่ยิม แต่ตอนที่ใช้ชีวิตระหว่างวัน ชีวิตระหว่างวันคุณมี mobility ขนาดไหน คุณเคลื่อนที่เยอะขนาดไหน ได้เดินไปนู่นไปนี่มากขนาดไหน ไอ้นี่แหละของสำคัญ อย่าประมาทของเล็กๆน้อยๆ เช่น การจัดบ้าน การทำงานบ้านนี่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก ข้อต่อมาฮะเขาบอกว่า ถ้าคุณไปติดตามนักกีฬาหรือว่าคนออกกำลังกายที่เป็นแบบระดับ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเขาจะมีวิธีการต่างๆนานามากมายที่มันจะช่วยให้การออกกำลังกายร่างกายคุณมันมันอยู่ในฟอร์มที่ดีมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องทำตาม เพราะคนเหล่านั้นเป็นบุคคลพิเศษ คุณไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในกลุ่มนั้น คุณแค่ต้องการที่จะมีร่างกายที่ดีขึ้น มีหุ่นที่ดีขึ้น เทคนิคต่างๆหลายอย่างที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำเนี่ยมันยากและเกินความจำเป็นเกินไปมาก ข้อที่ห้า ทำสิ่งที่คุณ enjoy จริงๆนะครับคุณจะต้องหาตารางชีวิตของคุณที่คุณ enjoy จริงๆแล้วคุณชอบแบบนั้นเนี่ย นะฮะ แล้วก็ยึดติดอยู่กับมันให้ได้ความสำคัญของเรื่องนี้คือถ้าคุณ enjoy คุณจะทำมันได้นานและ การจะเห็นผลมันต้องทำนานข้อต่อมาถ้ามีคนบอกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมัน sounds too good to be true นะฮะคือมันฟังดูดีมากเกินไปเช่น โอ้กินอันนี้นะโอ้โหผอมแน่นอนนะกินอันนี้กินอันนี้ผอมแน่นอนอย่างเงี้ยกินกาแฟนี่ผอมแน่นอนเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยมันฟังดูง่ายเกินไป too good to be true เนี่ย ไม่จริงมันจะไม่จริงมันจะไม่ได้ผลมันอาจจะได้ผลแค่แป๊บเดียวข้อที่เจ็ดครับฟังร่างกายคุณหน่อยบางคนเนี่ย ออกกำลังกายหนักมากเกินเกินไปเนี่ยนะครับแล้วร่างกายอักเสบแล้วก็ไม่ยอมพักนะฮะลุยต่อไปเรื่อยๆในที่สุดบาดเจ็บคนเหล่านี้คือคนที่ไม่ฟังร่างกายตัวเอง นะครับเวลามีคนบอกว่ากินอาหารก่อนออกกำลังกายดีหรือกินอาหารหลังออกกำลังกายดีเนี่ย ไม่มีใครรู้แท้จริงหรอกงาน research ก็มีทั้งสองแบบด้วยซ้ำแต่ว่าร่างกายคุณจะบอกได้ดีที่สุดข้อที่แปดสำคัญที่สุด ถ้าอยากจะ ออกกำลังกายได้อย่างสม่ำเสมอ หุ่นดีไปยิมได้ตลอดเลิกถามหา motivation ไปให้เหมือนแปรงฟันไปให้เหมือน ซักผ้ากิจกรรมนี้คือกิจกรรมที่ไม่ต้องการ motivation ต้องการวินัยและการทำซ้ำนะครับ นี่คือ แปดข้อนะฮะสุดท้ายนะครับเขาแถมให้อีกนิดหนึ่งบอกว่า แม้ว่าการออกกำลังกายจะเป็นสิ่งสำคัญแต่เรื่องอาหารก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยการกินอาหารให้ถูกต้องโปรตีนให้พอต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่า supercharge your fitness routine ได้ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอย่า อย่าประมาทเรื่องอาหารให้เวลาในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอาหารด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ ก่อนจะปิดคลิปนะครับมีเสื้อคอลเลกชันใหม่ของ Mission to the Moon มาให้ดูกันนะครับเป็นลายมาสคอตของเราเองก็คือน้องสมมูลนะฮะเป็นเสื้อ oversize นะครับ ผ้า cotton นะครับ interlock สองร้อยยี่สิบกรัมผ้านิ่มมากๆใส่สบายนะครับผลิตมาจำนวนจำกัดตอนนี้เหลือแค่ร้อยตัวเท่านั้นใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที